คุณเคยสงสัยไหมว่า หลังจากภาพจำที่เราคุ้นเคยในหนังสือเรียนประวัติศาสตร์ ภาพของการกระทำยุทธหัตถีที่ดอนเจดีย์สิ้นสุดลง หลังจากที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงมีชัยชนะเหนือพระมหาอุปราชาแล้ว เรื่องราวหลังจากนั้นดำเนินต่อไปอย่างไร หลายคนอาจเข้าใจว่านั่นคือจุดจบของสงคราม บ้านเมืองสงบสุขร่มเย็นในทันที แต่ในความเป็นจริงแล้ว ชัยชนะครั้งนั้นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของมหากาพย์บทใหม่ เป็นบทที่ดุเดือดกว่า กว้างใหญ่กว่า และเต็มไปด้วยความทะเยอทะยานที่ไร้ขีดจำกัด เพราะหลังจากวันนั้น พระองค์ไม่ได้หยุดพัก แต่ทรงใช้เวลากว่า สิบห้า ปีสุดท้ายของพระชนชีพ ในการกรีธาทัพไปทั่วสารทิศ เพื่อเปลี่ยนสถานะของอยุธยาจากผู้ตั้งรับ ให้กลายเป็นมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอุษาคเนย์ วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปดูช่วงชีวิตสุดท้ายของมหาราชผู้ไม่เคยวางดาบ ผู้ที่ขยายอาณาเขตไปไกลถึงล้านนา ลานช้าง และใจกลางพม่า และเราจะไปหาคำตอบกันว่า อะไรคือแรงผลักดันที่ทำให้พระองค์ยอมสละความสุขส่วนพระองค์ เพื่อแลกกับความยิ่งใหญ่ของแผ่นดิน ฟังจบตอนนี้แล้ว คุณจะมองเห็นภาพของสมเด็จพระนเรศวรในมุมมองของกษัตริย์นักรบผู้โดดเดี่ยวและยิ่งใหญ่อย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน หากเรากางแผนที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ออกดู เราจะเห็นภาพความขัดแย้งที่ซับซ้อน พื้นที่แถบนี้ไม่ได้มีเส้นพรมแดนขีดแบ่งชัดเจนเหมือนปัจจุบัน แต่อยู่กันด้วยระบบมณฑลหรือระบบเจ้าพ่อที่เมืองใหญ่แผ่อิทธิพลครอบงำเมืองเล็ก ใครเข้มแข็งกว่าก็เป็นเจ้า ใครอ่อนแอกว่าก็เป็นบ่าว ก่อนหน้านี้อาณาจักรตองอูของพม่าภายใต้การนำของพระเจ้าบุเรงนอง คือมหาอำนาจที่ไม่มีใครต่อก่อนได้ อยุธยาเองก็เคยตกอยู่ในฐานะเมืองขึ้น แต่เมื่อสมเด็จพระนเรศวรประกาศอิสรภาพ และเอาชนะในศึกยุทธหัตถีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ดุลอำนาจทั้งหมดก็เปลี่ยนไป พระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรง ผู้สืบทอดอำนาจจากพระเจ้าบุเรงนอง สูญเสียพระโอรสและกองทัพหลักไป ทำให้ศูนย์กลางอำนาจของพม่าเริ่มสั่นคลอน นี่คือโอกาสทองที่พระนเรศวรทรงมองเห็น มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเอาคืนด้วยความแค้น แต่เป็นยุทธศาสตร์ความมั่นคงที่มองการไกล พระองค์ทรงตระหนักว่าหากไม่จัดการศัตรูให้สิ้นซาก วันหนึ่งพม่าก็จะฟื้นตัวและกลับมาบดขยี้อยุธยาอีกครั้ง ภารกิจในช่วง สิบห้า ปีสุดท้ายจึงไม่ใช่การรักษาบ้านเมือง แต่เป็นการรุกรานเพื่อทำลายฐานอำนาจของศัตรูไม่ให้ลุกขึ้นยืนได้อีก และรวบรวมแผ่นดินของผู้คนไทยกลุ่มต่างๆ เข้าด้วยกัน เพื่อสร้างความเป็นปึกแผ่นที่ถาวร
เรื่องราวการขยายอำนาจและการศึกในช่วงท้ายรัชกาลนี้ สามารถแบ่งออกได้เป็น สาม ช่วงเหตุการณ์สำคัญ เริ่มต้นที่การจัดการภัยคุกคามจากด้านหลัง หรือศึกเขมรเมืองละแวก ปัญหาเรื้อรังที่คอยกวนใจอยุธยามาตลอดช่วงสงครามกับพม่า คือการที่เขมรคอยฉวยโอกาสโจมตีหัวเมืองชายแดนตะวันออก ทุกครั้งที่อยุธยาติดพันศึกด้านตะวันตก พระนเรศวรทรงตัดสินพระทัยเด็ดขาดว่า ถึงเวลาต้องเชือดไก่ให้ลิงดู และปิดประตูหลังบ้านให้สนิท พระองค์ยกทัพบุกไปถึงเมืองละแวก ราชธานีของเขมรในขณะนั้น การศึกครั้งนี้เต็มไปด้วยความดุดันและรวดเร็ว พระองค์ทรงพิชิตเมืองละแวกได้สำเร็จ และในพงศาวดารมีการบันทึกถึงพิธีกรรมประถมกรรม ที่แสดงถึงความเด็ดขาดของพระองค์ต่อพระยาละแวก แม้ว่านักประวัติศาสตร์ในปัจจุบันจะยังถกเถียงกันถึงรายละเอียดของเหตุการณ์จริง แต่สาระสำคัญที่ปฏิเสธไม่ได้คือ ชัยชนะครั้งนี้ทำให้อยุธยาหมดห่วงเรื่องภัยจากด้านตะวันออก และทำให้อาณาจักรต่างๆในแถบนั้น เริ่มเกรงกลัวบารมีของกษัตริย์หนุ่มจากลุ่มน้ำเจ้าพระยาอย่างถึงที่สุด เมื่อหลังบ้านปลอดภัยแล้ว พระเนตรของพระองค์ก็จับจ้องไปที่ศัตรูตัวฉกาจที่แท้จริง นั่นคือหงสาวดี เหตุการณ์เข้าสู่ช่วงที่สอง ซึ่งเป็นจุดพีคของการขยายอำนาจ คือการบุกพม่าและหัวเมืองมอญ ในช่วงปี สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ถึง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง พระนเรศวรไม่ได้รอกองทัพพม่ามายันหน้าด่านอีกต่อไป แต่พระองค์ทรงยกกองทัพบุกเข้าไปยึดเมืองทวายและตะนาวศรีอย่างเบ็ดเสร็จ ส่งผลให้อยุธยาคุมเส้นทางการค้าฝั่งอันดามันอย่างสมบูรณ์ จากนั้นทรงรุกคืบเข้าสู่หัวเมืองมอญอย่างมอตมะและเมาะลำเลิง ฝ่ายมอญที่เบื่อหน่ายการกดขี่ของพม่า ต่างพากันมาสวามิภักดิ์ยอมมาอยู่ใต้พระบรมโพธิสมภาร สถานการณ์ในหงสาวดีขณะนั้นเลวร้ายถึงขีดสุด พระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรง ถูกรุมเร้าด้วยกบฏจากหัวเมืองต่างๆ ทั้งเมืองแปล อังวะ และตองอู ที่ต่างแข่งข้อและประกาศตนเป็นอิสระ พระนเรศวรทรงเห็นจังหวะที่อาณาจักรของศัตรูกำลังแตกเป็นเสี่ยงๆ จึงยกทัพใหญ่หมายจะตีหงสาวดีให้แตกพ่าย ภาพที่น่าตื่นเต้นและหดหู่ใจในเวลาเดียวกัน เกิดขึ้นเมื่อกองทัพอยุธยาไปถึงหงสาวดี ปรากฏว่าพระเจ้าตองอูได้ชิงตัวพระเจ้านันทบุเรงดีไปเสียก่อน และทำการเผาเมืองหงสาวดีที่เคยรุ่งเรืองวิจิตรบรรจงจนวอดวายราบเป็นหน้ากลอง เพื่อไม่ให้พระนเรศวรได้ใช้ประโยชน์
เมื่อพระนเรศวรเสด็จเข้าเมือง ท่านทอดพระเนตรเห็นเพียงเถ้าถ่าน และซากปรักหักพังของมหาอาณาจักรที่เคยเกรียงไกร พระราชวังที่พระองค์เคยประทับเมื่อวัยเยาว์เหลือเพียงตอตะโก ความรู้สึกในใจของพระองค์คงผสมปนเปไประหว่างชัยชนะที่ว่างเปล่า และความโกรธแค้นที่ศัตรูหลุดมือไป พระองค์จึงสั่งเคลื่อนทัพไล่ตามไปยังเมืองตองอู แต่ด้วยเส้นทางที่ทุรกันดารและการขาดแคลนเสบียงทำให้ต้องถอยทัพกลับในที่สุด เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่ไม่ลดละ และความยากลำบากของสงครามที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แม้แต่กับกษัตริย์ผู้เก่งกาจที่สุด
ช่วงสุดท้ายของรัชกาลหรือองค์ที่ สาม ของเรื่องราว คือการขยายอำนาจสู่ล้านนาและลานช้าง และวาระสุดท้ายแห่งชีวิต หลังจากความวุ่นวายในพม่า พระเจ้าอังวะได้เริ่มตั้งตนเป็นใหญ่ และพยายามรวบรวมหัวเมืองไทยใหญ่ให้กลับมาอยู่ใต้อำนาจ พระนเรศวรทรงเล็งเห็นว่าหากปล่อยไว้ อังวะจะกลายเป็นภัยคุกคามใหม่ พระองค์จึงทรงตัดสินพระทัยยกทัพใหญ่อีกครั้งในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด เป้าหมายคือการตีเมืองอังวะ เพื่อสยบอำนาจใหม่นี้ตั้งแต่ต้นลม พระองค์ทรงกรีธาทัพผ่านทางเชียงใหม่ มุ่งหน้าสู่เมืองนายและแสนหวี แต่ในระหว่างที่ทัพหลวงเคลื่อนมาถึงเมืองหาง หรือเมืองหางหลวง ซึ่งปัจจุบันอยู่ในรัฐฉานประเทศพม่า เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น พระองค์เริ่มมีพระอาการประชวรเป็นฝีละลอกขึ้นที่พระพักตร์ พิษของฝีลุกลามอย่างรวดเร็วทำให้พระวรกายซูบซีดและอ่อนแรงลง พระองค์ทรงรู้ดีว่าวาระสุดท้ายกำลังจะมาถึง จึงรับสั่งให้พระเอกาทศรส พระอนุชาคู่พระทัย รีบยกทัพหน้ามาเข้าเฝ้าดูใจ ในค่ายทหารกลางป่าเขาที่เมืองหาง บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบสงัดและความเศร้าโศก ทหารกล้าที่เคยร่วมเป็นร่วมตายต่างเฝ้ารอปาฏิหาริย์ แต่สุดท้ายพญามัจจุราชก็ไม่ละเว้นแม้แต่เจ้าเหนือหัวผู้ยิ่งใหญ่ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จสวรรคต ในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พศ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด สิริรวมระยะเวลาครองราชย์ สิบห้า ปี ทิ้งไว้เพียงตำนานและอาณาเขตที่กว้างใหญ่ไพศาลที่สุด เท่าที่ประวัติศาสตร์เคยบันทึกไว้ เมื่อมองย้อนกลับไปในช่วง สิบห้า ปีสุดท้ายของสมเด็จพระนเรศวร เราจะเห็นแง่มุมที่ลึกซึ้งกว่าแค่การรบพุ่ง พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่ทำงานหนักที่สุดพระองค์หนึ่งในประวัติศาสตร์ ชีวิตส่วนใหญ่ของพระองค์ไม่ได้อยู่บนบัลลังก์ทองคำ แต่อยู่บนหลังม้าและหลังช้าง ท่ามกลางฝุ่นควันและเสียงศาสตราวุธ การขยายอาณาเขตของพระองค์ไม่ใช่ความกระหายอำนาจแบบบ้าคลั่ง แต่เป็นการสร้างเกราะป้องกันที่ซับซ้อนให้กับอยุธยา การดึงล้านนา ล้านช้าง และหัวเมืองไทยใหญ่เข้ามาอยู่ในอำนาจ เป็นการสร้างรัฐกันชนที่ทำให้อยุธยาปลอดภัยไปอีกยาวนาน ผลลัพธ์จากการกระทำของพระองค์ คือการวางรากฐานความมั่นคง ที่ทำให้กรุงศรีอยุธยาสามารถเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดในยุคต่อมา อย่างยุคของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช นอกจากนี้การที่พระองค์เสด็จสวรรคตในชุดนักรบระหว่างการยกทัพ ยังเป็นบทเรียนที่ทรงพลังที่บอกเราว่าหน้าที่และความรับผิดชอบต่อแผ่นดินนั้น ไม่มีวันหยุดพักตราบจนลมหายใจสุดท้าย พระองค์ทรงเสียสละความสุขส่วนตัว ชีวิตครอบครัว และความสะดวกสบาย เพื่อแลกกับคำว่าเอกราช และความยิ่งใหญ่ให้กับคนรุ่นหลัง หากเปรียบเทียบกับชีวิตของเราในปัจจุบัน ความมุ่งมั่นของพระองค์สอนให้เรารู้ว่า การจะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ หรือการจะฝ่าฟันอุปสรรคระดับชาติ ต้องอาศัยทั้งวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ความกล้าหาญที่จะลงมือทำและความอดทนที่ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก เรื่องราวของสมเด็จพระนเรศวรในช่วงบั้นปลายพระชนชีพ จึงไม่ใช่แค่เรื่องของแผนที่หรือสงคราม แต่เป็นเรื่องของจิตวิญญาณความเป็นผู้นำที่ยอมอุทิศทั้งชีวิตเพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่าตัวเอง จากวันที่ประกาศอิสรภาพจนถึงวันที่สิ้นลมหายใจที่เมืองหาง พระองค์ทรงพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า อิสรภาพไม่ใช่สิ่งที่ได้มาฟรีๆ แต่ต้องแลกมาด้วยเลือดเนื้อและหยาดเหงื่อผู้รักษา วันนี้เมื่อเรามองดูแผนที่ประเทศไทย หรือใช้ชีวิตอย่างเสรีในแผ่นดินนี้ อยากให้ลองนึกย้อนกลับไปถึงค่ายทหารที่เมืองหางในวันนั้น วันที่กษัตริย์พระองค์หนึ่ง ยอมสละลมหายใจสุดท้ายไกลบ้านเกิด เพื่อให้บ้านเกิดนั้นยังคงอยู่ หากคุณรู้สึกประทับใจในเรื่องราวความเสียสละนี้ อย่าลืมแบ่งปันเรื่องราวนี้ให้คนรอบข้าง หรือลองหาหนังสือประวัติศาสตร์มาอ่านเพิ่มเติม เพื่อที่เราจะได้ไม่ลืมรากเหง้าของความกล้าหาญที่อยู่ในสายเลือดของเราทุกคน และถ้าคุณมีเป้าหมายในชีวิตที่กำลังต่อสู้อยู่ ขอให้พลังใจจากเรื่องราวของมหาราชพระองค์นี้ เป็นแรงผลักดันให้คุณไม่ยอมแพ้ สู้จนกว่าจะได้รับชัยชนะในแบบของคุณเอง